นี้อยู่พัทยาเหนือนะครับลงหาดรถติดเดินเร็วกว่าเดินไปงานเว่าวพัทยาวันนี้มาเที่ยววันที่สองงานว่าวเขาจัดวันที่ยี่สองถึงยี่หกนะครับุันนี้วันสุดท้ายเดินเร็วกว่าวันหกเจนาทีก็ถึงแล้วแป๊บเดียวเ,เล่นๆรถติดมากเลยวันนี้ เมื่อวานขับจากไอ้พัทยากลางเข้ามาเขาปิดทางหลงหาดจากสายหนึ่งหลงหาดต้องเข้าสายหนึ่งแล้วเข้าซอยติดไอ้ซอยอีกวันนี้เลยจอดรถที่ห้างเทอร์มินอลแล้วก็เดินไปเมื่อวานเขาจัดงานเขามีว่าวไฟด้วยไงเมื่อวานลืมลืมดูว่าวไฟสวยมากเลยวันนี้มาดูว่าวไฟ ขาติดมากเลยเนี้ยช่วงนี้เนี่ยกำลังสวยเลยะ่ะบ่ายสี่โมงวอลไฟเขามีรอบทุ่มนะครับเห็นดูในเพจของห้างเซ็นทรัลพัทยาสวยมากเลยเขาติดมาก เริ่มเดินเริ่มเดินไปพัทยากลางตอนนี้บ่ายสี่โมงติดประมาณสิบนา,า,าทีถึงล้วครับเดินไปเรื่อย ติดโอ้ตอนแรกตอนแรกว,ว่าจะนั่งสองแถวรูดิเดินเร็วกว่าสองแถวสิบบาทนะครับวานดูว่าวพัทยามีว่าวหมีน่ารักว่าวหมามีหมาป่าด้วยว่าว มังกรของประเทศจีนว้าวปลากระเบนว้าวหมาว้าวอีเพนด้าว้าวมานี่มังกรหลายอย่างเลย พรุ่งนี้จัดวันสุดท้ายนะครับใครจะมาก็แนะนำม,มาพรุ่งนี้ดีกว่ารถเป็ติวด,ด,ตดตวันนี้วันหยุดยาวได้พรุ่งนี้จะเฉยๆอีกวันหนึ่งมีท่านรถโอ้โหรถนึกอะไรอะนี่้างตรงไหนว่าอัมบรียนะคะรับฮอลิเดย์อิน ราคาจ้าก็กเดินย้อนกลับมาแป๊บเดียวถึงฮะจอดรถไปที่ห้างเอร์มินอลช่วงพทัทยาเหนือรถติดก็ทนหน่อยก็จะออกสึกของวิดได้เขาทำถนนโอติดยาวเร็วสิบสี่ฮนะ รถทัวร์ก็เยอะช่วงนี้พัทยาต่างชาติมาเทียเท่ยวเยอะมากีย่ยิ่งันข่าวมาจำนักพัทยารถทัวร์จอดเต็มหมดเลยโอ้โหคนจีนำห่ัาคนจีนเยอะมากนีดูเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกอ่ะ ดีจังมไม่ค่อยมีแดดเท่าไราวานแดดแรงกว่าน,นี้อีกมันมีคล้ายๆมีเมฆตรงตแถววัดสถิต่ท้องฟ้าต้องมีแดดหน่อยท้องฟ้าสวยถ่ายรูปมันสวยแดดแรงๆถ่ายรูปว,ว้าวาสวยต่ขอให้มีลมแล้วกันลมถ้าลมแรงฝ้าจะขึ้นเยอะฮะ ปีที่แล้วมางานลมไม่แรงเลยว่าไม่ค่อยขึ้นเลยปีนี้ลมแรงกว่าปีที่แล้ว,ลวมาหลีนะติดยาวเลยครับ ฮอลิเดย์อินนะับโรงแรมฮอลิเดย์อินนะ เปนเด่นฝันนมังกรฝันวันั้นทำใหม่ดีฝัน้มนมากอ่ะติดติดนครับ ข้าถนนดูมอไซค์เนี่ยมันจะใสมา ติดยาวเลยล้อ yeah, จากพรุ่งนี้เขาสุดท้ายเลยเขาที่26 e นะครับคครับขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับโอเคก,อกันเลก่อนแล้วกันยาวแล้ว